กิจกรรมสืบเสาะอิสระ เรื่องสารมหัศจรรย์ขจัดคราบดำไหม้ของกระทะ ในโครงการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยประเทศไทย ปีการศึกษา 2566 จัดทำโดยเด็กหญิงทิติการงามยราชนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ที่ปรึกษานางพิษินีศรีลารักษ์ผู้อำนวยการโรงเรียนน้ำพุงจัดระเบียบวิทยา และครูที่ปรึกษานางสาวชนัญญาโถชัยคำและนางสาวกุลจิราศรีหนาถโรงเรียนน้ำพุงจัดระเบียบวิทยาสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสกลนครเขต 1 จุดประสงค์ข้อที่ 1 เพื่อศึกษาว่าเบกกิ้งโซดาสามารถขจัดคราบดำไหม้ของกระทะได้ และ 2 เพื่อเปรียบเทียบประสิทธิภาพระหว่างเบกกิ้งโซดากับเบกกิ้งโซดาผสมกับน้ำส้มสายชูในการขจัดคราบดำไหม้ของกระทะ ขั้นตอนที่ 1 ตั้งคำถามเกี่ยวกับปรากฏการณ์ทางธรรมชาติ หลังเลิกเรียนกลับจากโรงเรียนแม่วานให้ไปล้างกระทะ ที่ไหม้จากการคั่วพริกแห้ง แต่ขัดไม่ออกสักทีจึงเกิดความสงสัยว่ามีสารอะไรบ้างที่ทำให้คราบไหม้บนกระทะล้างออกได้ง่ายขึ้น ขั้นตอนการดำเนินการสืบเสาะเพื่อหาคำตอบ อันดับแรกสืบค้นสอบถามสำรวจ จากนั้นจดบันทึกและจัดทำข้อมูล สุดท้ายสรุปและนำเสนอข้อค้นพบ ขั้นตอนที่ 2 รวบรวมความคิดและข้อสันนิษฐาน ข้อที่ 1 สืบค้นจากอินเทอร์เน็ต ข้อที่ 2 สอบถามคุณครู ข้อที่ 3 สอบถามผู้ปกครอง เมื่อสืบค้นจากอินเทอร์เน็ต สอบถามคุณครู สอบถามผู้ปกครอง คือเบกกิ้งโซดาช่วยขจัดคราบไหม้ เบกกิ้งโซดาหรือโซเดียมไบคาร์บอเนตเป็นสารที่ทำให้ขึ้นฟู เมื่อโดนน้ำและความร้อนจะสลายตัวกลายเป็นฟองก๊าซ มีฤทธิ์เป็นด่าง และถูกนำมาผสมอยู่ในผงฟูตอนทำขนม ทั้งยังใช้เบกกิ้งโซดาทำความสะอาดได้ด้วย การตั้งสมมติฐานจากการสืบค้นหาข้อมูลพบว่าถ้าเบกกิ้งโซดามีคุณสมบัติเป็นสารทำความสะอาด ดังนั้นจะทำให้ขจัดคราบรอยไหม้ของกระทะได้ ขั้นตอนที่ 3 ทดสอบและปฏิบัติการสืบเสาะ วัสดุอุปกรณ์ 1 เบกกิ้งโซดาหรือโซเดียมไบคาร์บอเนต 2 น้ำส้มสายชู 3 บีกเกอร์ 4 กระทะที่มีรอยไหม้ 5 ฟองน้ำหยาบ ทดลองทำความสะอาดคราบไหม้ของกระทะ ตอนที่ 1 ศึกษาว่าเบกกิ้งโซดาสามารถขจัดคราบดำไหม้ของกระทะได้ 1. ล้างภาชนะให้สะอาดด้วยน้ำร้อนเพื่อขจัดสิ่งสกปรก 2. โรยเบกกิ้งโซดาเล็กน้อย 60 มิลลิกรัม ให้พอเป็นครีมพอกหน้าภาชนะ 3. ขัดผิวด้วยฟองน้ำหยาบ 5 นาที 4. สังเกตและบันทึกผลการทดลอง ตอนที่ 2 เปรียบเทียบประสิทธิภาพเบกกิ้งโซดากับเบกกิ้งโซดาผสมกับน้ำส้มสายชูในการขจัดคราบดำไหม้ของกระทะ 1. ล้างภาชนะให้สะอาดด้วยน้ำร้อนเพื่อขจัดสิ่งสกปรก 2. โรยเบกกิ้งโซดาเล็กน้อย 60 มิลลิกรัม ให้พอเป็นครีมพอกหน้าภาชนะ 3. เติมน้ำส้มสายชู ดูปฏิกิริยาที่เป็นฟองประมาณ1/3ของภาชนะ 4. ขัดผิวด้วยฟองน้ำหยาบขัดหม้อ 5. สังเกตและบันทึกผลการทดลอง ขั้นตอนที่ 4 สังเกตและบรรยาย ตอนที่ 1 ศึกษาว่าเบกกิ้งโซดาสามารถขจัดคราบดำไหม้ของกระทะได้ เบกกิ้งโซดาหรือโซเดียมไบคาร์บอเนตเป็นสารที่ทำให้ขึ้นฟู เมื่อโดนน้ำและความร้อนจะสลายตัวกลายเป็นฟองก๊าซ มีฤทธิ์เป็นด่าง และถูกนำมาผสมอยู่ในผงฟูตอนทำขนม ทั้งยังใช้เบกกิ้งโซดาทำความสะอาดได้ด้วย ตอนที่ 2 เปรียบเทียบประสิทธิภาพเบกกิ้งโซดากับเบกกิ้งโซดาผสมกับน้ำส้มสายชูในการขจัดคราบดำไหม้ของกระทะ เบกกิ้งโซดาเป็นเบสละลายสารประกอบอินทรีย์ เช่นสิ่งสกปรก ไขมัน และสารเหนียวอื่นๆ โครงสร้างแร่ของอนุภาคเบกกิ้งโซดาแต่ละอนุภาคทำให้ขัดถูได้อย่างอ่อนโยนในการทำความสะอาด โดยไม่ทิ้งรอยขีดข่วนไว้ น้ำส้มสายชูเป็นกรดจะย่อยสลายแร่ธาตุที่ตกค้างจากน้ำประปา จนกลายเป็นของแข็งทำให้เกิดคราบสกปรกบนอ่างล้างหน้า อ่างน้ำและเคาน์เตอร์ห้องครัวเป็นต้น การรวมสารทั้งสองชนิดนี้ในครัวเรือนเข้าด้วยกันทำให้เกิดผลลัพธ์ที่น่าเหลือเชื่อในห้องครัว แต่สิ่งสำคัญคือจะต้องไม่ผสมสารเหล่านี้ในปริมาณที่เท่าๆกันจำเป็นต้องเก็บส่วนผสมด้านที่เป็นกรดหรือด้านพื้นฐานของค่าที่เป็นกลาง เพราะเมื่อเบกกิ้งโซดาผสมกับน้ำส้มสายชูกรดจะสลายเบกกิ้งโซดาและจะปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ที่ช่วยขจัดสิ่งสกปรกออกจากพื้นผิวที่ทำความสะอาดอยู่ ขั้นตอนที่ 5 บันทึกข้อมูล วิธีการตอนที่ 1 ระยะเวลาในการขัด 5 นาที มีการเปลี่ยนแปลงคือ เมื่อเทเบกกิ้งโซดาลงกระทะและเอาฟองน้ำแบบหยาบ ขัดลงบนกระทะแล้วคราบจะค่อยๆหลุดออกมา น้ำก็จะมีสีดำกระทะก็จะมีความวาวมากยิ่งขึ้น วิธีการตอนที่ 2 ระยะเวลาในการขัด 5 นาที มีการเปลี่ยนแปลงคือเมื่อเทเบกกิ้งโซดาและน้ำส้มสายชูลงในกระทะทำให้เกิดฟองแก๊สขึ้น และเมื่อเอาฟองน้ำแบบหยาบ ขัดลงบนกระทะแล้วคราบจะค่อยๆหลุดออกมา น้ำในก้นกระทะมีสีดำ กระทะมีความวาววับมากยิ่งขึ้น ขั้นตอนที่ 6 สรุปและอภิปรายผล จากการทดลองใช้เบกกิ้งโซดาขจัดคราบดำไหม้ของกระทะพบว่าเบกกิ้งโซดาสามารถขจัดคราบได้จริง เหมาะกับกระทะที่มีรอยไหม้ทั้งด้านในและด้านนอก หากคราบไม่ฝังลึกต้องใช้เบกกิ้งโซดาเพิ่มมากขึ้นพร้อมทั้งเวลาในการแช่ทิ้งไว้ก่อนนำมาขัด เมื่อทดลองใช้เบกกิ้งโซดาผสมกับน้ำส้มสายชูในการขจัดคราบดำไหม้ของกระทะ ใช้เวลาในการขัด 5 นาทีเท่ากัน พบว่าคราบไม่หลุดออกง่าย สะอาดแวววับในเวลาอันสั้น น่าใช้กว่าใช้เบกกิ้งโซดาอย่างเดียว สะท้อนความคิดของนักเรียน 1. ทำให้รู้ว่าเบกกิ้งโซดาสามารถนำมาล้างภาชนะให้สะอาดได้ 2. ได้รู้ปฏิกิริยาที่เกิดขึ้นระหว่างนำเบกกิ้งโซดาผสมกับน้ำส้มสายชู 3. นักเรียนมีทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ และ 4. รู้จักใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ โรงเรียนน้ำพุงจัดระเบียบวิทยาสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสกลนครเขต 1 ขอขอบคุณครับ